จังหวัดเชียงรายนะคะ ทางทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้ส่งมอบเงินเดือนให้กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้า หวังแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เปิดโอกาสให้ทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินเดือนแรกให้แก่ครอบครัวเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้วยความสมัครใจ เป็นการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยที่มีต่อบุพการีและคนในครอบครัวที่เลี้ยงดูและสนับสนุนมาโดยตลอด เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงที่น้องๆทหารใหม่กำลังอยู่ในห้วงของการฝึก ซึ่งแสดงออกถึงความกตัญญูและสร้างความภาคภูมิใจให้กับทหารใหม่ อีกทั้งได้ให้ทหารใหม่ได้พูดคุยกับครอบครัว เพื่อสร้างความอบอุ่นและคลายความกังวล
โดยปกติแล้วทหารใหม่จะได้รับอนุญาตให้นำเงินเดือนไปใช้ส่วนตัวได้ตามความเหมาะสม แต่ส่วนใหญ่จะมีการโอนเงินเดือนส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดกลับไปให้ครอบครัวเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน หรือเพื่อแบ่งเบาภาระของทางบ้าน หน่วยฝึกทหารใหม่มักจะอำนวยความสะดวกในการโอนเงินเดือน เช่น การแจกจ่ายบัตร เอ ที เอ็ม หรือการเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อให้ทหารใหม่สามารถโอนเงินกลับไปให้กับครอบครัวได้อย่างสะดวกค่ะ ถือว่าตอนนี้นะคะมีการบริการ
อืม
เพื่อสร้างความอำนวยความสะดวกให้กับทหารใหม่ก็หายกังวลได้ในเรื่องของการส่งเงิน
ใช่ ใช่แล้วค่ะ